สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ธันวาคมเนาะมาพบกับแนวทางดาวโจนส์ของแอดนะคะ อ่า ดาวโจนส์วันนี้ ดาวโจนส์วันนี้แอดจะเป็นมัดรวมนะคะ มัดรวม เพราะว่าคำนวณการคำนวณของดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะคะ เป็นดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี แล้วก็รอบปกติ แอดคำนวณลงตัวเลขเดียวกันนะคะ แอดจึงเอามามัดรวมใส่กันนะคะ แอดจะไม่แยกเนาะ ถ้าผลการคำนวณลงตัวเลขเดียวกัน แอดก็จะรวมเหมือนกันนะคะ ถ้าถ้าลงตัวเลขเดียวกันเนี่ย แอด แอดสบายใจเลย เพราะว่าทำง่ายนะคะ ทำง่ายไม่ต้องมีตัวเลือกเยอะ เพราะว่าปกติถ้า ถ้าไม่ลงตัวเลือกเดียวกัน แอดก็จะจับสองตัวมาใส่กัน มันก็จะหลายตัวเนาะ อันนี้ลงตัวเลือกเดียวกัน มันก็จะสบายหน่อย ไม่ต้องมีตัวเลือกเยอะนะ โอเค วันนี้ตัวเด่นนะคะ ดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะคะ ตัวเด่นก็จะมีหกหก เจ็ด ศูนย์ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่ ดูผิดอัน <laughs> หลายแนวทางนะคะ แปด แปด ศูนย์ สาม โอ้ย ปากกา เจ็ด ไปตอนจบนะเนี่ย แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สอง แปด นะคะ วิ่งรูด เจ็ดกับสามนะ จับวินในตารางค่ะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด แปดสามสามแปด สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง สองสามสามสอง อ่า สามศูนย์ศูนย์สาม สองแปดแปดสอง แล้วก็ตัวไหนอีก แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ กันเบิ้ลนะคะ แปดแปด แปดแปด มีตัวไหนอีกบ้าง สี่ สี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ด อ่า ตัวเด่นนะคะ แปดศูนย์สามเจ็ดสองแปด วิ่งรูด เจ็ดกับสาม วันนี้แอดให้ โอ้ เจ็ดฟัน <laughs> ฟันเจ็ดนะคะ ตัวเจาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด แปดสามสามแปด แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองนะคะ ประการน่าจะไปไม่รอดแล้ว <laughs> เน้นจับวินในตารางนะคะ จับวิน ในตาราง แล้วก็วิ่งลูด เน้นจับวินในตารางแล้วก็วิ่งลูดนะคะทุกคนอ่ะ ประมาณนี้นะคะเน้นวิ่งลูดเจ็ดกับสามฟันเจ็ดเนาะ อ่าเมื่อเช้า วี ไอ พี วี ไอ พี เข้าวิ่งลูดวิ่งลูดอ่าวิ่งลูดสามนะคะ วี ไอ พี เข้าวิ่งลูดสาม แล้วก็ปกติเข้าวิ่งลูดเก้านะคะเขาแค่วิ่งลูดเนาะเมื่อเช้า โอเคค่ะไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนค่ะ